สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอบคอหมูย่างนะคะ มันจะมีทั้งเนื้อนะคะ อันนี้ยังไม่สุกดีนะคะ เราให้เราก็จะมาดูข้างเราจะให้มันเหลืองๆค่ะนี่จะได้ในประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำมันเนี่ยเขาก็ร่วงไปแบบนี้นะคะ จากมันน้ำมันหมูนะคะ อันนี้นะคะ ร่วงไปแล้วเรามาคอยกลับก่อนนะคะ เราอยากจะได้เนื้อให้มันเอ่อให้เหลืองๆอีกนิดนึงนะคะ จะได้อร่อยนะคะ เวลาหมักนะคะ เราก็ใส่เครื่องหมักนะคะ มีซอสหอยนะคะ หมักประมาณสองชั่วสามชั่วโมงนะคะ ที่หมักตั้งแต่เช้านะ หมักเอาไว้เพื่อที่ให้เนื้อหมูเขาเนี่ยเปื่อยๆค่ะ นี่นะคะ นี่นี่นะคะ เราก็กลับไปนะคะ มันก็จะมีน้ำมันนะคะ น้ำมันไหลลงใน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 กระทะนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็เราก็ต้องรอเวลาเนาะเวลาที่เออหมักนะคะ ว่าใส่อะไรบ้างนะคะ แล้วอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่ให้มีความอร่อยนะคะ เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นนะคะ เราก็พาไปชมนู่นชมนี่ก่อนที่จะหมัก เราก็พาไปดูเอ่อต้นไม้ใบไม้ก่อนเนาะข้างนอกนะคะ ไปดูน้องหมานอนเนาะแล้วเราก็จะค่อยมา มา เราก็จะปิดฝาอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เนื้อเขา ให้เนื้อข้างในเขาจะให้เขาเหลืองๆอร่อยอร่อยนะคะ ให้เนื้อนะคะอยู่ในนี้นะคะ อันนี้มันจะแห้งเนาะให้กรอบๆหน่อยนะคะ เราก็จะต้องใช้ฝาปิดอีกค่ะ ปิดลงไปนะคะ ฝาปิดลงไปนะคะ นี่นะคะ เวลาปิดปิดแบบนี้นะคะเขายังเราไม่ต้องเสียบปลั๊กนะคะ นี่นะคะ ปิดลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะเอาดูห่างๆนะคะ แล้วเราก็นี่ ปิดลงไปแบบนี้นะคะ ไฟก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เพราะเราต้องการให้ที่เขามีสุกๆนะคะ ก่อนที่จะสุกนะคะ เราก็ไปชมนู่นชมนี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็อันนี้แหล่งจ่ายไฟนี่ทำความร้อนนะคะ ทำความร้อนนะคะ เราก็มาเร่งสปีด ดูกันไปเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนะคะนี่เนื้อหมูนะคะ ให้เห็นข้างๆเนาะให้เขาเหลืองๆอีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงนะคะ เวลาเขาเราเราจะตั้งเวลาเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาสุกเนาะให้เขาสุกนะคะอ๋อนี่แหละค่ะแล้วเราก็มา ขั้นการด้วยการไปดูธรรมชาติอะไรที่มันให้ลงตัวเนาะสบายสบายสบายนะคะ อันนี้เราก็ดูตรงนี้ไปนะคะ นี้เราก็จะหันข้างนะคะ ดูเนื้อเนื้อหมูเฝ้าไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่ ข้างนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเขาจะเลือกหอมนะคะง่ายไม่ต้องไปทอดนะคะเราไม่ต้องไปทอดนะคะมันก็จะมีเอ่อน้ำมันนะคะร่วงไปหรือว่าเราจะ ปลาก็ได้นะคะปลานะคะเอาปลามามาอบเอาไว้นะคะกินอย่างเดียวว่าเดี๋ยวจะมีผักมีอะไรสัก วันไหนก็จะมา เอาปลามานึ่งนะคะให้ชมเนาะไม่ต้องไปนึ่งซื้อนะคะเอามาอบเนี่ยแหละค่ะให้ปลาเนื้อสุกแล้วเราก็ใส่ทุกอย่างนะคะลงในปลานี้นะคะ ให้เดี๋ยวก็ หมักเอาไว้เหมือนกันไม่หมักนาน ปรุงเครื่องตะคงตะไคร้ใส่ลงไปในนี้นะคะเดี๋ยวมันก็จะสุกมีทั้งผงทั้งผักอยู่ในนี้เลยนะคะจะลองดูนะคะว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะเป็นปลานึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นไฟนะคะเราเปิดนะคะ ให้เพิ่มนะ เดี๋ยวเขาจะไอ้นั่นเองนะคะแรงจ่ายไฟก็ทำความร้อนนะคะอันนี้เราก็มันง่ายกับการคนที่เป็นแม่บ้านหรือว่าทำกับข้าวไม่ต้องการกินไม่ต้องการทอดน้ำมันให้มีน้ำมันใช่ไหมเราก็ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะก็จะดูนะคะเนื้อหมูสุกให้มันเหลืองไหมเพราะว่าถ้าเป็นหมูอบนะคะมันไม่ มันก็เหมือนการย่างนะคะแต่ว่า ไอ้นี่จะไม่มีควันมีอะไรนะคะมันจะเป็นอยู่ตรงนี้เองนะคะก็ เล็กๆน้อยๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราทำแบบสะดวกนะคะง่ายๆนะคะคนที่บ้านเขาเป็นคนที่ละเอียดมากนะคะเวลาเขาจะซื้อของอะไรมานะเขาจะต้องเขียนวันที่เอาไว้นะคะเนี่ยเป็นคนละเอียดวันที่ยี่สิบซื้อของสมมติซื้อเตาเอ่อเครื่องอบนี่หม้ออบมานะเขาก็จะเขียนวันที่เขาซื้อมานะคะแต่ใช้ไม่ได้กี่ครั้งหรอกค่ะเพราะว่า เรา ขี้เกียจล้างพูดตามตรงนะคะเราต้องมาล้างตรงนี้นะคะแต่ว่าถ้าจะย่างหมูหรืออะไรนะคะเราก็ทำเดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มนะคะเราจะใช้ สูตร น้ำจิ้มไก่แล้วผสมมะนาวไปนะคะมันจะได้ทำง่ายนะคะประหยัดประหยัดเวลาของเราด้วยนะคะเวลาทำงานบ้านเนี่ยมันทำได้หลายอย่างเนาะนี่นะคะเห็นไหมคะ น่ากินไหมเดี๋ยวให้สุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไป สุกเสร็จเราก็ไปเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือหั่นหมูนะคะแล้วเราก็มาชมแล้วก็มามา มาชมน้ำจิ้มว่าน้ำจิ้มอร่อยขนาดไหนน้ำจิ้มเป็นแบบไหนนะคะอันนี้เราก็ให้ดูนะคะดูใกล้ๆนะคะยังไม่ยังนะคะดูข้างผ่านผ่านกระจกไปจะไม่ชัดหน่อยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวสักพักก็สุกแล้วอีกแป๊บนึงนะคะก็สุกแล้วค่ะ คือว่าเขาสุกแล้วแหละแต่ว่า จะเห็นนะคะแสงไฟจากดวงไฟนะคะ ค่ะ เขาก็ใกล้สุกแล้วแหละแต่เราอยากให้เขาเหลืองๆกรอบๆอร่อยๆนะคะให้เหลืออีกนิดนึงนะคะให้เหลืออีกนิดนึงนะคะ ค่ะ ค่ะอีกสักแป๊บนึงนะคะ ถ้าเขาเขาเขาเหลืองเขาดี ดีนะคะมันก็มันจะมีเสียงดังนะคะ เสียงดังเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราขอเปิดอีกสักครั้งถ้าเปิดตรงมุมนี้นะคะเอ่อเขาจะหยุดเลยนะคะแล้วเปิดฝาต้องยกฝาขึ้นนะคะปิดแบบนี้ยกขึ้นมาแบบนี้นะคะอันนี้นะคะ อันนี้อาจจะสุกแล้วแหละนะคะเพราะว่าน้ำมันเขานี่ไปหมดแล้วนะคะเหลืองแล้วใช่ไหมคะเหลืองแล้วนะคะเดี๋ยว เหลืองแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานเอามารินน้ำมันไหมคือว่า ปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องเอ่อน้ำมันไม่ต้องชุ่มมากนะคะน้ำมันก็จะไหลไปตามนี้นะคะอุ้ยร้อนค่ะร้อน ให้เขาไอ้นั่นเสด็จก่อนนะคะเขาร้อนร้อนมาก นี่แห้งแล้วนะคะแห้งแล้วก็สุกแล้วแหละ เห็นไหมคะสุกแล้วแบบนี้เขาสุกแล้วเป็นเป็นเขาเรียกหมูหมัก นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มนะคะไปชมนะคะรสชาติน้ำจิ้มเป็นยังไงอร่อยไหม นะคะเราทำง่ายๆนะคะ ใช้น้ำจิ้มไก่แล้วผสมไปนะคะ มันง่ายไม่ต้องไปนั่งตำนะคะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวไปนะคะ ให้มันอร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะเราใส่กระชอนนะคะเพื่อที่สลัดจะเด็ดน้ำอีกทีนะคะแบบนี้นะคะเหลืองไหมคะ เหลืองเลยนะคะนี่ค่ะเหลืองเหลือง นี่ค่ะมันจะกลิ่นหอมชวนกินชวนทานเลยนะคะ ต้องหั่นเป็นชิ้นขนาดนี้อ้าวร่วง ร่วงจนได้ร่วงจนได้นะคะอันนี้ลวกไปอันนึงนะคะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปไปทำการหั่นนะคะหั่นหมูนะคะนี่ว่าสีสันนะคะมันเหลืองเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปทำการหั่นกันได้เลยนะคะรู้น้ำจิ้มด้วยจ้าอันนี้เราก็ย่างเออแล้วก็หมักนะคะแล้วเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลืองนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการหั่นเลยนะคะ ทำการหั่นน้ำจิ้มนี่ก็เราจะใส่งานะคะเราใส่น้ำมะนาวนะคะ น้ำจิ้มแบบแซ่บๆแซ่บๆอร่อยอร่อยนะคะใส่งาให้หอมๆนะคะสำหรับมีเปรี้ยวๆหน่อยนะคะเราใช้น้ำมะนาวไม่ใช่เราไม่ได้ใช้น้ำไอ อะไรนะคะน้ำมะขามเปียกนะคะ อันนี้นะคะมาทำการหั่นได้เลยนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยเนาะ นี่นะคะเหลืองอร่อยเลยนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาไว้นะคะเวลาอบนะคะ เวลาอบนะคะ เนื้อมันจะจะนุ่มต้องหมักก่อนนะคะนี่ประหมักประมาณสองชั่วโมงค่ะ หมักเอาไว้ก่อนนะคะเราไม่ได้ไปนั่นเลยนะคะใส่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะจัดนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟใครชอบใครชอบ นี่นะคะ มีชิ้นใหญ่นะคะ นี่ใครชอบก็ไปกินได้เลยนะคะ ไม่ห่วงห้าม ค่ะนะคะเป็นชิ้นขนาดนี้นะคะ คอหมูย่างอบนะคะ เรียกคอหมูย่างอบแล้วกันนะคะอบในหม้อนะ เขาเรียกหม้อเนาะ ก็ประหยัดประหยัดฟืนไฟไป ไม่ต้องมานั่งหาถ่าน ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะคะ อันนี้เหลืองๆเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ มาก น่ากินค่ะ กรอบกรอบ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ใส่ถุงมือมันไม่ถนัดค่ะ แล้วแต่คนเนาะ มือมือเราสะอาดแล้วค่ะ นี่ค่ะ หมูอบค่ะเนื้อเขาจะนิ่มนะคะ มีเวลาเลยนะคะ อบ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  ใส่แบบนี้นะคะแล้วเราก็จัดนะคะ จัดคนที่บ้านจะมากินเนาะ นี่นะคะเอาน้ำจิ้มไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่นะคะ คนทำงานก็ต้องทำให้เขาอิ่มๆนะคะ ลองชิมดูได้นะคะว่ามันนุ่มไหม นก มาอีกแล้ว มดตัวเล็กๆมันจะเหมือน เหมือนสาบ เวลาฝนตกหรืออากาศร้อนมากนี่นะคะ มดตัวเล็กมันจะขึ้น นี่นะคะอย่างนี้เลยนะคะ ให้เห็นมือนะคะ เห็นนี่เลยจ้า นี่นะคะน้ำจิ้มแซ่บนะคะ แล้วก็หั่นเป็นควาย ค่ะ เราแบบเอาง่ายๆนะคะบ้านๆเราเนี่ยแหละค่ะ อืม หั่นแบบนี้ก็ได้หั่นแบบนี้ได้นะคะ เอาไว้แซ่บๆนะคะ ใส่ กินหมูเอ่อ คอหมู คอหมูไปแล้วนะคะต้องกินหมูฟ้า หั่นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องเล็กมาก เอาไม่ขึ้นนะคะ นี่ของอร่อยนะคะ อร่อยทุกวัน นี่หั่นแบบนี้นะคะ บางคนก็หั่นไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ หั่นไปอีกทางนึง เราเอาแบบว่าเราทำแบบบ้านๆลูกทุ่ง นะคะแบบอร่อยอร่อยนะคะ ได้ให้รู้จักว่ามันอร่อยขนาดไหน ค่ะ พ่อบ้านเนี่ยค่ะกินของยาก ตีก็เก่งด้วยนะคะคนที่บ้านเนี่ย ไม่อร่อยไม่นี่บอกเราก็นึกในใจทำเองก็เลยอร่อย ค่ะ ตีก็ดีอย่างนึงเพราะว่าเราจะได้ปรับปรุงตัวเราเนาะอันไหนที่เราไม่อร่อยเราก็จะปรับปรุงให้มันให้ดีขึ้นเนาะ ถ้าไม่ติเลยเราก็ไม่รู้ว่าเราทำแบบเป็นแบบไหน นี่นะคะนุ่มๆนะคะเนี่ย ดูสิเห็นไหมคะ มันก็จะได้แบบอร่อยไปลงตัวลงตัวของเรานะคะ การทำอะไรก็แล้วแต่นะคะให้ดูใกล้ๆก็ได้นะ ใกล้ๆนี้มันก็จะไม่เห็นนะคะเราต้องเข้ามานี้นะคะเนี่ยเสร็จแล้วนะคะนี่ หมูหมักนะคะ หมูหมักไอหมูหมักแล้วเอามาอบนะคะ หมูหมักแล้วก็เอามาอบนะคะให้มีรสชาติอร่อยอร่อยนะคะลงตัวเลยนะคะ นี่นะคะ นุ่มๆเห็นไหมคะเราใส่งาด้วยนางงาคั่วหอมๆนะคะก็จะได้รสเด็ดมาแล้วนะคะ จิ้มด้วยผักนะคะแตงกวานะคะเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะก็นี่นะคะก็ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจนะคะจะได้นำทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันนะคะคลิปต่อไปว่าเราจะทำอะไรนะคะที่ให้อร่อยอร่อยนะคะสวัสดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ